สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Mido ในรุ่น Commander นะครับ ที่ลูกค้าเก็บมานานกว่า 30 ปีนะครับ แล้วก็ลูกค้าเล่าให้ฟังว่าเรือนนี้นะครับ คุณพ่อของเขานะครับ อายุถึง 100 ปีแล้วนะฮะแต่อยากจะใส่นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เลยได้นำมาจากกลุ่มที่เก็บไว้นะครับนำมา service กับทาง Modify Watch Company Limited นะครับ อาการเบื้องต้นนั้นชุดเมติกนั้นค่อนข้างจะเก่ามากแล้วนะครับ แล้วก็หน้าปัดนั้นมีรอย patina นะครับ หรือว่ารอยคราบสนิมเขียวนะครับ เป็นที่หน้าปัดนะครับ เนื่องจากความชื้นนะครับ แล้วก็ความเก่าของนาฬิกา แต่ว่าลูกค้าต้องการที่จะอนุรักษ์ความวินเทจเอาไว้นะครับ ให้หน้าปัดนั้นคงอยู่สภาพเดิมนะครับ เราจึงได้ทำการล้างเครื่องแค่อย่างเดียวนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนชุดจากเมติกนะครับ บางชิ้นส่วนนะครับที่เสียหายเกินกว่าที่จะล้างทำความสะอาดได้แล้วนะครับ แนะนำว่าเปลี่ยนจะดีกว่านะครับ เพื่อการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพชิ้นส่วนของเครื่องก่อนที่จะทำการล้างนะครับ และเมื่อทำการล้างเครื่องโอเวอร์ฮอลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำมาประกอบทีละชิ้นทีละชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ รวมถึงการหยอดน้ำมันจักรทุกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็การยืดลานใหม่นะครับ เพื่อให้พลังงานของลานนั้นเต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เรือนนี้เก่าได้ความวินเทจแบบชัดเจนเลยนะฮะ แล้วก็นาฬิกามิโดนั้นในรุ่นนี้นั้นโด่งดังมากเลยนะฮะ นาฬิกามิโดนั้นเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วนะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็และนี่คือการม้วนลานนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการปรับเทียบเวลานะครับกำลังเพิ่มขึ้นไปถึง 306 307 เลยนะฮะ ส่วน Beat Error จะอยู่ที่ 0.1 นะครับ แล้วก็ Rate Beat Number นะครับ หรือว่า Rate นะครับ จะอยู่ที่ 0.5 ไม่เกินนะครับ ลงมาได้ถึง 0.1 นะครับ ก็พยายามจะจูนนาฬิกาให้เสถียรที่สุดนะครับ ทุกท่วงท่านะครับ ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ก็ต้องให้ถัวเฉลี่ยแบบ balance มากที่สุดนะครับ ก็ไม่เกิน 0.5 ทุกหน้านะครับของการ tuner นาฬิกานะครับนาฬิกาเรือนนี้ถือว่าเส้นสวยนะครับ เส้นในการเทียบเวลาถือว่าออกมาดูดีเลยนะครับ ไม่มีการเป็นเส้นน้ำฝนนะครับ หรือว่าน้ำมันเยิ้มนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ service ที่มีคุณภาพสูงมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบชุดเมติกเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อจะใส่ชุดเมติกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทดสอบเวลาบนข้อมือนะครับ เราต้องใส่ test ทดสอบก่อนนะครับ ถ้านาฬิกาเก่ามากๆนะครับ การที่นาฬิกาหยุดเดินบนข้อมือนะครับ ต้องเทียบทดสอบใช้งานจริงเลยนะฮะ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทาง มาถึงที่ร้านด้วยตัวเองนะครับโดยนำนาฬิกาของท่านมา service ถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับหากนาฬิกานั้นไม่ได้เสียหายอะไรมากนักนะครับก็สามารถรอรับกลับบ้านได้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ถ้านาฬิกาต้องเปลี่ยนอะไรหรือว่ามีอาการซ่อมยากนะครับอาจจะต้องทิ้งนาฬิกาเอาไว้นะครับแล้วก็เมื่อนาฬิกาเสร็จเราจะโทรให้ลูกค้ามารับนาฬิกากลับบ้านนะครับเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันพร้อมกับการเล่าประวัติศาสตร์นาฬิกาที่ service ให้ทุกท่านฟังนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ